สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ MiMi mit Migranten für Migranten จากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่นนะคะ วิดีโอนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ covid ที่คลี่คลายลงไปนิดหน่อยนะคะ ขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงอย่างช้าๆนะคะ และสถานการณ์ก็เริ่มจะดีขึ้น อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องระมัดระวังต่อไปนะคะ ข้อจำกัดก็จะถูกยกเลิกไปทีละน้อยนะคะ แต่จะทำเป็นทีละขั้นทีละตอนมีแผนของเขานะคะ เพราะฉะนั้นการผ่อนคลายหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ก็จะ ออกมาอยู่บ่อยๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ มีอะไรบ้างก็คือว่าข้อที่หนึ่ง การไปพบปะกันนะคะ ไม่จำกัดจำนวนคนแล้วนะคะ แต่ ผู้ที่อายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไปจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว หรือเคยป่วยเป็นไวรัสโคโรนาแล้วหายแล้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดมีผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนล่ะคะ คนที่อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังไม่เคยป่วยเป็นไวรัสไวรัสโคโรนานะคะ หรือหายแล้ว ก็จำกัดว่าให้พบปะได้เฉพาะในกลุ่มครอบครัวของคุณเท่านั้นในบ้านคุณนะคะ แล้วก็จะมีคนอื่นได้อีกเพียงสองคนนะคะ จากบ้านอื่น ข้อสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เคอร์ฟิวในร้านอาหารจำกัดเวลา ตอนนี้ไม่จำกัดแล้วนะคะ เปิดเลยให้ ขายหรือซื้อหรือทำอะไรก็ได้ได้ตลอดเวลา นะคะ ในร้านอาหาร ข้อสามก็คือเรื่องเกี่ยวกับการไปในชมสถานที่หรือ อะไรทั้งหลายในอาคารที่ปิด เช่นพิพิธภัณฑ์ อนุสรณ์สถาน หอจดหมายเหตุ ห้องนิทรรศการ ห้องสมุด หรือสวนสัตว์ที่มีโชว์แบบห้องปิดนะคะ สวนพืชก็เหมือนกัน รวมไปถึงที่โชว์เกี่ยวกับสัตว์ด้วยนะคะ การที่ใช้ระบบ สองจี ที่ผ่านมายกเลิกไปเลยนะคะ ขณะนี้ผู้เข้าชม จะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็ได้นะคะ หรือจะได้รับการ ป่วยแล้วหายแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เข้าได้หมดทุกคน แต่ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย เอฟ เอฟ พี สอง ที่เคยให้ดูนะคะ ข้อสี่ก็คือเกี่ยวกับการรักษารักษาระยะห่างนะคะ และสวมหน้ากากอนามัย เอฟ เอฟ พี สอง ทำต่อไปนะคะ เพราะมันเป็นการช่วยป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา ได้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองและทุกๆคนรอบๆข้างด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพดีและมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ